สวัสดีครับ ต่อไปนะครับเราจะลองสร้างข้อสอบอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแบบถูกผิดนะครับ ถูกผิด วิธีการนะครับให้เราคลิกที่ create a new question นะครับ ไปเลือกที่เป็นแบบ true false นะครับ true false จากนั้นก็คลิกปุ่ม add นะครับ เราพิมพ์เป็นว่าข้อที่สามนะครับ ข้อสาม เราก็ใส่โจทย์เข้าไปนะครับ ปอดเป็นอวัยวะในระบบทางเดินระบบย่อยอาหาร สมมุตินะครับ อันนี้จะเห็นว่าเป็นข้อสอบนะครับที่โจทย์เนี่ยบอกเป็นลักษณะของเป็นแบบ false หรือแบบผิดนะครับ คะแนนนะครับเราก็ให้คะแนนท่านก็ตั้งเข้าไปนะครับ จากนั้น correct answer นะครับก็คือ false นะครับเป็นคำตอบที่ถูกนะครับ false นะครับ ถ้าโจทย์เป็นจริงนะครับ ท่านก็มาเลือกเป็น true นะครับเป็น true นะครับ จากนั้นก็ save change นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ มา preview กันดู false นะครับเห็นไหมฮะง่ายๆนะครับในการสร้างข้อสอบแบบถูกผิดนะครับ ซึ่งท่านจะสังเกตนะครับ พอข้อสอบต่างชนิดกันเนี่ยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับจะมีสัญลักษณ์บอกลักษณะของข้อสอบอยู่ อันนี้เป็น multiple choice นะครับ อันนี้เป็น true false นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตหนึ่งที่ท่านสามารถแยกความแตกต่างได้ครับ